ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าคุณธนพีเนี่ยทำให้เราเนี่ยแปลกใจกันอีกแล้วนะเพราะว่าล่าสุดนะผมคุณธนพีเนี่ยประกาศไลฟ์สดนะผม Special Live Broadcast นะผมไม่ใช่ 6.5 ปีใดๆทั้งสิ้นนะเป็น Egghead แบบไคลแม็กนะผมโอ้โห แขกรับเชิญเนี่ยก็4ท่านเหมือนเดิมนะผมคุณยูกะคุราโมจินะฮะคุณกอเจียนะผมทานะพีแล้วก็ ROP นั่นเองนะผม มากันครบแบบนี้เนี่ยคือมันจะเป็นตัวละคร EX หรือเปล่านะผมแบบนี้ก็รายละเอียดนะผมมาวันที่ไลฟ์สดเนี่ยวันที่ 15 นะผมก็เวลาไทยเนี่ยก็6โมงเย็นนะผมเหมือนเดิมเลยนะก็ต้องบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยมันไม่น่าจะเกี่ยวกับ 6.5 ปีนะผม 6.5 ปีเนี่ยน่าจะจบตั้งแต่ลูฟี่เกียร์5ร่างใหม่แล้วนะผมอันนี้เนี่ยเป็นไลฟ์แบบ special เลยนะผมโอ้โหตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวละคร Legend หรือเปล่านะผมแต่ว่าคือมากันครบแบบนี้เนี่ยน่าจะ EX นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะผมในประกาศเนี่ยเขาก็บอกว่าเปิดเผยตัวละครใหม่ผมไม่ได้บอกว่าเปิดเผยตัวละคร EX ตัวใหม่นะผมอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะผมแต่ว่าจากที่ผมคาดการณ์ผมน่าจะ EX เกือบ 100% เลยนะผมแล้วก็ถ้าจะให้เดาว่าตัวอะไรนะผมทุกคนดูเนี่ยฮะสีม่วงขนาดนี้นะผมเกมเพื่อนบ้านอย่าง One Piece Treasure Cruise เนี่ยก็เริ่มปล่อย5ผู้เฒ่ามาจนครบแล้วนะผม One Piece Bounty Rush เนี่ยจะให้น้อยหน้าได้ยังไงนะสีม่วงแบบนี้เนี่ยยังไงก็ต้องเป็นตัวละคร5ผู้เฒ่าแน่นอนนะผมแล้วก็5ผู้เฒ่าที่มีบทบาทเด่นที่สุดนะผมตั้งแต่เริ่มเลยนะนั่นคือตัวละครอย่างซัตเทิลนะผมที่เราพูดถึงกันมาอย่างยาวนานนะผมแล้วก็คาดเดากันว่าเขาเนี่ยน่าจะมาตอนงานที่ LE นะผมเดือน 11 นะฮะก็เดือนหน้านะผมแต่ว่าคือตอนนี้คือไลฟ์แล้วนะผมมาเป็น background สีม่วงขนาดนี้ยังก็ต้อง5ผู้เฒ่านะผมน่าจะต้องแซทเทิลแหละก็โดยตัวละครแซทเทิลเนี่ยหลายคนเนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะมาเป็นสีดำนะผมแล้วก็น่าจะมาเป็นสายโล่ด้วยนะผมโอ้โห บอกเลยว่าตัวละครอย่างลูฟี่เกียร์5เนี่ยอาจจะอยู่ยากนะผมก็ต้องรอดูว่า trait skill ของแซทเทิลเนี่ยจะเป็นยังไงนะผมหรือว่าจะมาเป็นแซทเทิลจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ดูคือทางตัวเกมเนี่ยไลฟ์สดในวันที่15นะผมแล้วก็คาดการณ์ว่าตัวละครเนี่ยน่าจะเข้าเกมมาในวันที่16นะผมโอ้โห ก็ไม่รู้ว่าจะการันตีกี่เพชรนะฮะและผมบอกเลยว่า <laughs> ตู้นะผมตู้10เนี่ยก็เพิ่งมาไปนะผมหลายๆคนเนี่ยก็เสียเพชรแบบจะหนักจะเต็มกับตัวละครลูฟี่เกียร์5ไปแล้วนะผมหรือว่าแบบเสียเพชรกับตัวละครชอปเปอร์ไปแล้วนะไม่รู้เพชรของแต่ละคนเนี่ยจะเหลือให้สุ่มตัวละครอย่างแซทเทิลหรือเปล่านะฮะแต่ว่าผมเหลือนะผมเหลือตั้ง 4,000 กว่าเพชรนะฮะแต่ว่ายังตัดสินใจอยู่ว่าจะสุ่มดีไหมผมต้องรอไปก่อนนะแต่ในหัวผมก็คิดนะว่าคนที่มันเก็บตัวละคร5ผู้เฒ่าครบเนี่ยมันก็น่าจะเท่เหมือนกันนะเนี่ยแล้วก็ตัวละครอย่าง5ผู้เฒ่าเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะมี tag สายโซออนหรือเปล่านะครับผมคือถ้าตัวละครอย่าง5ผู้เฒ่ามี tag สายโซออนเอาไปทำ sup เนี่ยเฮ้ยก็ต้องบอกเลยว่ามันก็คุ้มที่จะสุ่มเหมือนกันนะผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะผมตัวละคร Legend เดือนหน้าผมที่จะมาตอนสิ้นเดือนนี้นะคือถ้ามันมี EX เนี่ยมาตอนวันที่16นะผมตัวละคร Legend สิ้นเดือนหน้าเนี่ยมันจะเป็นตัวอะไรนะตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นกลุ่มหมวกฟางที่เหลือหรือเปล่านะผม2ตัวนะผมแต่ก็ไม่แน่แล้วนะผมว่าถ้าEX ที่จะไลฟ์สดนี้เนี่ยเป็นตัวละครอย่างแซทเทิลนะผม ไม่แน่ว่า Legend เดือนหน้าเนี่ยอาจจะเป็น 5 ผู้เฒ่า 2 ตัวก็เป็นไปได้ผมตัวไหนก็เลือกเอานะมันก็น่าสนใจเหมือนกันนะผมทางตัวเกมเนี่ยอาจจะพยายามเร่งให้ตัวละคร5ผู้เฒ่าเนี่ยมาให้ครบเลยก็ได้นะผมหรือไม่ก็อาจจะมาเป็นตัวละครกลุ่มหมวกฟางที่เหลือก็ได้นะผมแฟรงกี้ผมแล้วก็จินเบนะแล้วก็5ผู้เฒ่าที่เหลือทั้ง4ตัวเนี่ยอาจจะมาเป็นตัวละคร EX 7 ปีก็เป็นไปได้เหมือนกันนะผมเพราะว่า5ผู้เฒ่าความเก่งจริงๆนะเนี่ยผมแยกไม่ออกจริงนะว่าใครเก่งกว่ากันนะแต่ถ้าพูดถึงบทบาทความโดดเด่นที่สุดในภาคนะผมก็ต้องเป็นตัวละครอย่างแซทเทิลนะผมแต่ว่าผมไม่รู้ว่าคุณนพีเนี่ยมองยังไงนะผมอาจจะอิงตามความเด่นในภาคแต่ละภาคนั้นหรือเปล่านะผมถ้าไม่อิงตามความเด่นในภาคแต่ละภาคนั้นเนี่ยมีโอกาสสูงมากเลยที่ตัวละคร5ผู้เฒ่าที่เหลือเนี่ยอาจจะมาเป็น EX ทั้งหมดเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะผมอาจจะไม่ใช่ Legend นะเพราะผมก็ไม่แน่ใจว่าช่วงครบรอบ 7 ปีของทางตัวเกมเนี่ยทางอนิเมะเนี่ยมันดำเนินเรื่องไปถึงภาคเอลบัฟหรือยังนะผมถ้ายังเนี่ยผมก็มองว่ามีโอกาสสูงมากๆนะผมที่ครบรอบ 7 ปีเนี่ยทางคุณนพีเนี่ยจะตัดสินใจเอาตัวละคร 5 ผู้เฒ่านะผมมาเป็นตัวละคร EX ครบรอบ 7 ปีนะผมอาจจะตัว 2 ตัวประมาณนั้นนะผมโอเคก็รอลุ้นนะผมวันที่ 15 นี้นะผม6โมงเย็นเวลาไทยนะฮะก็1ใน 5 ผู้เฒ่าของพวกเราเนี่ยจะเข้าเกมมาแล้วนะผมส่วนการันตีเนี่ยผมคิดว่าคงไม่เกิน 3,000 หรอกมั้งอาจจะ 2,700 2,800 ประมาณนั้นนะผมมันเป็น special live broadcast นะแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันอาจจะ 3,000 กว่าก็ได้นะก็รอลุ้นนะผมทางเกมอาจจะแจกเพชรเพิ่มก็ได้ผมสัก 200-300 เพชรก็ยังดีนะคือถ้ามันมีแท็กสายโซออนเนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะสุ่มนะผมเพราะสายโซออนสีดำเนี่ยเก็บไว้ก็ไม่เสียหายนะผมเอาไปทำซับนะฮะแล้วก็รออีก 4 ตัวที่เหลือนะผม5ผู้เฒ่านะผมถ้ามันเป็นสีดำนะผมคือถ้า5ผู้เฒ่าที่เหลือเนี่ยมาเป็นสีดำหมดเลยเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ามันก็น่าสนใจเหมือนกันนะผมโอเคคลิปนี้เนี่ยก็มีประมาณเท่านี้นะผมใครมีความเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ได้ด้านได้เลยนะผมวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปนะครับสวัสดีครับ